สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีอีกรอบพี่น้อง ตอนนี้ลง
โอ้ ยงสุก
ค่ะอีหลามาซื้อเคป รอคิวรอคิวรอคิว รอคิว รอคิว รอคิวอ่ะสะ อีหลารอคิว เขาไปส่งซองแล้วก็ไปโมบุญนะพี่น้อง ออกมาป้อนข้าวน้องบอสน้องบาแล้วแล้วก็อีหลามาอยากเคปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปยังนะ
ไม่มีหมู่เขาบ่ซื้อ
ไปหาปลาไป ก็มาเอาไปรอ พาอีหลามาซื้อเคปบ่ ไปก็เอิ้นบ่เป็นดอก มีใส่หวานกับใส่เค็ม เมื่อนี้มีนักเรียนพร
ไม่ได้ครับ แต่คิดมันจะหวาน
งาม เลยอ่ะ เห็นบอกเจ้าเรารู้สึกว่างามคือที่ภาพเลย งามมาก คือคนละคนกับมันเศร้าเลย
คนก็เริ่มมาเนาะพี่น้องเพราะว่ามีการพอดนำอีก แต่ว่าไทยพอดก็เสียงเลยมีแต่ติดเพลงลิขสิทธิ์ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะพี่น้องถ่ายไปเมื่อเนี่ยวิวก็หลักพันแต่บ่ได้เงินพอบาทดอกพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ เมื่อนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งบริเวณงานบุญเนาะแต่ว่าพอดนี่ คือสิบ่ได้ถ่ายเนาะ เคยเถาจ้องวงแท้ วงตันคอนวงกะหลอกพี่น้อง แล่นไปหาน้องบอกว่าให้พ่อว่าปบ ให้ไปลี่กิน เจ้าหน่อยบอสสิแย่งเอาอีกเจ้าหน่อยบ่ได้กิน ซื้อไปเลยอันหนึ่งแย่งเอื้อย
บอสอีสาบ่ส่วง
ช่วงนี้มีแต่อิจฉามีแต่อยากได้ของหมู่
<laughs>
เปลี่ยนตะกี้เดือนก่อนมีแต่ร้องเพลงบ่สนหยังเดือนนี้พอได้ แย่งของ
เดือนอีสา
อันนั้นก็วงอีกวันนั้นนะ
เออย่านรถ
คนกับคนผู้ไปผู้มานะพี่น้อง
ย่านรถย่านรถ
มาเที่ยวมาชมแล้วก็เมื่อ มาต่อยอด มาโมมาทานแล้วก็เมื่อ ส่วนซุมเฮาโมทานแล้วซุมเฮาก็สิเมื่อคือกันแหละ
อืม อย่าออกไปย่านรถลูก ย่านรถเจ้าอย่าดื้อหลาย โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
บ่แม่นเขาเปิดพอร์ตแล้วบ่
เขาเต้น
ฮะ
เขาเต้น
นักเรียนน่ะเต้น
เต้นโซ่ได้เต้นอันฮิปฮอปโซ่นะ
ไปสิไปเบิ่ง
เอ้ยบ่จะเบิ่งถ้าของเอ้ยเคยเห็น ก็บ่ได้อิหยัง
<laughs> ป้ามาบ่อยากเบิ่ง <laughs> เอาเต้นฮิปฮอปโซ่ซะ
เอาบ่ได้อยากเบิ่ง
เขาเต้นใส่กล้องยาวบ่จักเอื้อย
บ่เต้นใส่ดนตรีซื่อๆ คือเขาเต้นอยู่สวรรค์น่ะเด้
เต้นไว้ในสวรรค์นะ เจ้าหน่อยบอสสิเข้าไปป่วนอีก
เออ
บอสอย่าโปโลออกไปเด้อรถ
ของขวัญไปให้ บักอัน น้อยๆมันโพด
ดื้อเฮ้ยมันสิอยู่เอ้ยญาติเด้อเด้อไปยังอันน่ะ บอส สิเอาบอสเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย ย่ามบ่ไหวเลยแล่นทั่วงาน
ไปถาเบิ่งนิดหน่อยพ่อนบ่ได้เบิ่ง
ดื้อ
เอาให้เท่าไรไปที่ทิม ไปขี่รถไป ขี่รถไป
อย่าไป พาเมือแล้วดื้อเกิน <laughs> ดื้อเกิน
ไป
ไอ้ห่อนเด้อเฮ้ยอยากน้ำแข็งใส
โอ้ยพอแล้วนะ
นาน น้ำแข็งใสเท่าใด
แสงใส10,000
เอาถ้วยหนึ่ง คนอื่นหนาวแซวๆมีแต่เฮานี่บ่ฮ้อนผู้เดียวนี่
น้ำกุมารตัวนะ เราอยากบ่เฮ้ยเอาไปนะเฮ้ย <laughs> เลี้ยงกุมารทองอีกเรียบหมอนี่
เอาเรื่อง
ใกล้สิเมื่อแล้วบ่
กุมาร
สิเมื่อแล้วนี่
กุมารอย่างน้ำแดง
เขาเจ้าพอดแล้ว
กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องปลาเมามุนมัดร้านแห้ง <laughs> คุ้มมา
เอ้า
แล่นปะเลือเปิดเลิดม่วนไล่มักปุ้งเขาน่ะ
ย่านโหลดเนาะ
มักปุ้งโพมอีหยัง
นี่
พองสบู่บ่
ในงานโหลดหลาย
ปุ่ง
ย่านอัน
ตัวเขาเป่าวี่นะ
โอ้
ในบุญมันยังไหล
กันนั่นแล้วไล่ขุบอยู่
เสือกะครอบอันเป็นบ้าไปจุ่มอันพองมักปุ้งนั่นแล้วเสือเปียกกับหัวซักลงอ่างเมื่อนั้นนะ
ย่านโหลดเขา
เดี๋ยวหัวซักลงอ่างใครแต่บ่ตายใครแต่อันมันตื้น ถ้ามันไปซักตัวโลกน่ะตาย
เนี่ยนะ กินแน่
กินแหน่สันลัน ลูกสาวข่อยอยู่เฮือนเผาเฮือนถากินแหน่
สบายดี
ปันเอื้อยกินแหน่ลูก
แบ่งเอื้อยกินแหน่
จนหลั่นลาย
จะหน่อย เออ อีลาบ่ต้องกินเอาให้เอื้อยลูก
กินนำกัน
คือจางแฮะ
บ่ ให้มันกินหยังมันข้อบ่ดีน่ะ
มั นซีโร่บ่แท้ซีโร่
ข้อบ่ดีอีลาน่ะ
อันนะ ซีโร่ราคาถูก เฮโลบอยราคาถูกคันตัวมันแพงเขาว่ามันขายบ่ได้มันขาดทุนเขาว่า
บอดนอนบ่
บอดนอน ได้ยังมาแหน่นี่ป้าเมามาปาดอาแม่มาหุงนี่ ได้ข้าวกำหนึ่งข้าวกำกินเฮากะ บ่ต้องต้มบ่ต้องหยังหนึ่งกินละละ ว่าเพื่อนแล้วก็ไปมาหนึ่งกินลอย
มาผสมกับข้าวขาวเด้อ
อุ้ย
ลมสิ
ผสมครึ่งต่อครึ่ง
นี่มื้อแลงเฮามาข้าวกำกินลอย
มาฮอดแล้ว
คืองานไปบุญโลดบาดนี้ ข้าอยากกินข้าวกำนี่โอ้ยบุญประทัดอีหัง <laughs> แล้วก็อยู่ยอดบัก เขามีข้าวกำขายเนาะ สงกรานต์อยู่ยอดบัก เขตเฮานี่บ่ค่อยมีข้าวกำ แต่ว่าเขาขายในบุญน่ะจะข้าวกำหรือข้าวกล้องกันแน่ ได้ข้าวต้มมัดใหญ่ มาฝากอีลอย อันนี้เป็นข้าวต้มหมู่บ้านเขาได้นี่เขาไปส่งซ่องเลยเขาให้เป็นของขวัญของผาก
จะพ่อหนึ่งกันใจบาท ความ
มือด้วยนะ
เฮ้
แล้วมีอันนั้นแหละ
อีลาน้องบูมอยู่ อีลาน้องบูมอยู่หม้อใด
แต่มันเหม็น
น้องบูมเฮียนอยู่หม้อใด
ยังเลย
มา
หก
อีลาก็ว่าถือก็
ยังเลย อะไรยัง
นี่ก็อีลาว่าบ่ถือ
แต่มันดำๆติดในตาให้
ไปยัง
แต่มันเหม็น
ก็มีนั่นแหละ ไม่ไปสิบ่มี
อืมอืม
หนักอีหลาปักหลาย
ไปสิบ่มี
นี่ไผสิบ่มีแต่ว่า มันบ่ทันดี
เอ้ยยังเป็น
คราบเลือดแด่นน้องบอสดึงหูมัน
บอก ขางดิ
เนาะหล่ะเนาะน้องบอสดึงหัว
ตอนนี้บ่มี
บ่มีข้างน่ะ
เออ
คราบเลือด น้องบอสดึงหูจนเลือดยิ้ม
กับอีหยังกะกับเบอร์โน
ให้สิกสิกหาแล้วว่าหักษาตัวเองก็บ่กุ้มให้น้องมาดึงหูเจ้าของ บ่ให้น้องอีกได้ ให้กิ๊กซิกกิ๊กซิก
ไปสิหายมันหาย
น้องบอสดึงห
ไปสิหายมันได้ว่าซ่า
ู
อย่าไปหาย
ปลาเมาและหายได้
สุดแพงบ่แพงน้องบ่ หึ
แกล้งบ่
มา ตอบนะแม่ถามนะ แพงน้องบ่
อย่าแพ้นิดหน่อย
แพงนิดนึงอีลอยได้แพงน้องบ่
แพง
แพงแพงแห้งบ่ เอ้ย เอาให้ป้าเมาเอาให้บ่
หมดแล้ว
เอาให้ป้าซะมันดื้อ เอาให้ป้าไปเลี้ยงซะ
เลี้ยงมันใหญ่ก็มาอยู่พี่บอก
<laughs>
โอ้ยมันใหญ่กับไปมันสิอยู่น้ำเพิ่นมันก็ไปทางใหม่แหละ
แน่บังว่า มาเลี้ว่าซะ
ก็มาอยู่พี่เฮ้ย
บ่ยอมเอาน้องให้ป้า
ถ้าใช่ก็ไปเอง
อืม
ไปอยู่น้ำป้าเอง
เพิ่นเลี้ยงจนเมื่อยได้อเพื่อสิใหญ่น้องบูมได้เลี้ยงน้อง
ไปอยู่น้ำป้าเองเดี๋ยวบ่ให้น้องไป เนาะ
ล้างก้นล้างก้อยก็มีแต่น้องบูม
น้ำจะทันอาย
โอ้ อะไรกันเนี่ย
<laughs> น้ำมันอาบ
ใช่ฝ่าหอม
<laughs> น้ำบ่อาบแล้วมันหนาว
อีละ
ไปได้อาบเด้อแม่เพื่อแม่มาอยู่เฮือน
ถ้าพ่อเด้อไปชี้ตะสึตะสึอยู่แท้น้ำบ่ทันอาบ อีหลาบ่สิไปอยู่น้ำป้า อีหลาบ่ ฮะ อีหลาบ่
ตาสิไปอยู่บ่
ตาสิไปบ่
ฮะ
น่าจะกินไหนวะ
ฮะ
ปะ
จำกิน
มันซ้ำคืนได้อยู่บ่
โอ้ยสิไปอยู่น้ำสามคืน
ป้าหน้าผากนี่ยังดำปื้อๆยังโนอยู่ ห
<laughs> หน้าผากเน่า
มู่ส้นหมู่ต่ำ
เจ็บบ่ลูก เจ็บอยู่
เขาเจ้าแล่นหยอกกันแล้วเพิ่นบัดกำลังสิย่างออกแต่ห้องโปโลใส่กันปั้ว
ยังเจ็บอยู่บ่
เอากูนั่นโลอีสะ
เขาบ่โนแล้วหัวเขาต่ำ
หัวตำ
หัวเขามาต่ำหน้าผาก
เจ็บอยู่ลูก บ่
หมดนิดหน่อยแหละ
ก็เจ็บนั่นแหละหายอยู่ซะ
เมื่อนั้นทั้งหัวโดนทั้งหูเหลือ
ตาอีหลาซะมาโลเถอะเนาะ
เป็นมือถือเจ็บบ่ทั้งหน้าผากเจ็บทั้งบอกว่าดึงหูบ่
แม่น
เออหายอยู่ลูก เออเก่งเนาะก็หาย
น้ำตา น้ำตาลกำหน่วย
ให้เอื้อยไปเอาหาหนวดมาทาเด้อนี่
ท่าเลยนะ
ทาแล้วเออ
ถ้าวาสลินเจ้าอย่าเลียกินเด้อ
นี่
สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
ให้เห็นแบบนี้
กดติดตามกันแน่เด้อพี่น้องสบายด
เอ้า แล้วจะเห็ดแน่นั่นอะไรมันีจะหลังใส่ตัวเองแล้ว